สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะครับโอ้โหพี่น้องก็คงจะหนักใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเราปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นอ้อยไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรือไม้ผลมะม่วงหรือทุเรียนปรากฏว่าพืชของเราเนี่ยทำไมมันไม่สวยนะมันไม่งามแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวนะเห็นไหม ข้าวมันใบเหลืองแล้วมันแค่แกนแล้วเราจะสังเกตเลยนะครับพอต้นข้าวมันไม่สมบูรณ์นะครับปัญหามันก็เกิดขึ้นจากการเจอศัตรูพืชนะครับเพี้ยแป้งเพี้ยกระโดดก็รุมทำลายโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกมันไม่ว่าจะมันเทศมันสำปะหลังอะไรเนี่ยโอ้โห ลูกมันเล็กน้ำหนักน้อยนี่แหละคือสิ่งที่พี่น้องชาวไร่เนี่ยเจอปัญหารวมทั้งพี่น้องชาวไร่อ้อยก็เจอปัญหาทำไมอ้อยมันแค่แกนอ้อยไม่มีน้ำหนักทำให้เรามีผลผลิตน้อยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับเป็นปัญหาที่น่าหนักใจของพี่น้องชาวเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนมีทั้งนั้นนะครับจะเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับเอ้าแล้วปัญหาเหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยมันหาทางแก้ได้ไงเพราะบางท่านก็เจอทางตันไม่รู้จะแก้วิธีไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามมาชมในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะครับเราไม่เจอทางตันแล้วนะครับเพราะว่าบริษัท10ดาวนะครับได้มีการผลิตสารตัวนี้ขึ้นมาเรียกว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพืชนะครับซึ่งอันนี้เป็นสูตรสะสมอาหารของพืชโดยเฉพาะเรียกว่าทรีโอครับพี่น้องผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับได้รับการใช้และทดลองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในแง่ของคุณภาพซึ่งมันจะช่วยทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้กับพี่น้องชาวไร่เกษตรกรทุกๆท่านนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้เป็นจุลินทรีย์นะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกพืชเป็นอินทรีย์นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้เราใช้ฉีดพ่นไปที่ใบแล้วมันจะช่วยเร่งการดูดซึมของรากทำให้รากเนี่ยมันสามารถดูดซึมปุ๋ยได้อย่างเต็มนะครับแล้วก็พอมันดูดได้เต็มเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะเลยครับอันนี้คือสิ่งสำคัญพอเราใช้ปุ๋ยน้อยแน่นอนมันก็ต้องลดค่าใช้จ่ายของปุ๋ยลงเห็นไหมแต่ในขณะเดียวกันพอมันกินได้เต็มที่มันก็จะเพิ่มผลผลิตไงเป็นต้นว่าอย่างข้าวเนี่ยโอ้โหพี่น้องมันเขียวไปทั้งท้องทุ่งเลยแล้วข้าวเราเนี่ยมันจะต้นใหญ่รากแทงลึกและแข็งแรงที่สำคัญ มันจะช่วยป้องกันพวกศัตรูเพี้ยแป้งเพี้ยกระโดดที่เข้ามาทำลายต้นข้าวของเราได้เป็นอย่างดีพอถึงจุดหนึ่งของข้าวที่มันเริ่มแตกรวงโอ้โหพี่น้องครับมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับสำหรับข้าวที่เราใช้10ดาวทรีโอนี่ฉีดแล้วการฉีดเนี่ยมันก็มีเป็นระยะนะครับเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งเพื่อที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพืชนะครับในลักษณะผลที่มันเกิดขึ้นนะครับจากการที่เราใช้10ดาวทรีโอนี่นะครับมันก็จะช่วยทำให้ถ่ายทอดพลังงานไปสู่ต้นไม้ของเราเพราะว่ามันฉีดทางใบมันจะทำให้การดูดซึมของปุ๋ยได้ดีทำให้ต้นข้าวเนี่ยมันเขียวขจีข้าวเราก็จะแข็งแรงสำหรับในเรื่องของพืชผลก็เช่นเดียวกันมะม่วงทุเรียนมังคุดลิ้นจี่ลำไยอะไรเงี้ยมีการฉีดอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันตั้งแต่ระยะ เริ่มต้นนะครับที่ให้มันแข็งแรงหลังจากนั้นก็จะมีการฉีดเพื่อกระตุ้นให้มันออกดอกเมื่อมันออกดอกก็จะมีการฉีดเพื่อให้ขั้วเหนียวแล้วก็ติดผลได้ดีมันจะเป็น step step ในเรื่องของการฉีดตัว10ดาวทรีโอตัวนี้นะครับนี่แหละครับคือประโยชน์ของ10ดาวทรีโอครับผม10ดาวทรีโอตัวนี้1ซองผสมน้ำได้400-600 ลิตรนะครับใช้ได้ประมาณ 12-20 ไร่ถ้าเรามาใช้ในขนาด20 ลิตรเราก็จะใช้ขนาดเล็กน้อยเท่านั้นเองถ้าเราเทียบกับช้อนชานี่นะเพื่อนๆครับเนี่ยช้อนเล็กนิดเดียวนี่ช้อนชาและนี่ช้อนพลาสติกนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้แค่นิดเดียว นี่ครับเพราะว่ามันเข้มข้นมากเราใช้เพียงแค่นี้ก็พอแล้วต่อน้ำ20 ลิตรนะ10ดาวทีโอต่อน้ำ20 ลิตรนะครับมันประหยัดจริงๆสำหรับการใช้10ดาวทีโอในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของต้นพืชในการที่จะดูดซึมธาตุปุ๋ยและธาตุอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในพื้นดินได้เป็นอย่างดีสำหรับการใช้10ดาวทีโอตัวนี้เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแนะนำว่าควรที่จะใช้ร่วมกับดาวฟอสเป็นสารจับใบจะทำให้การเกาะจับใบของพืชเนี่ยสามารถเกาะจับได้ดีเราก็ใช้ประมาณสักไม่เกิน10 ซีซีนะครับอันนี้ฝาถ้วยที่เขาแถมมาให้ไม่เกิน10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรสำหรับในการฉีดแต่ละครั้งเมื่อเราผสมนะครับ ตัว10ดาวทรีโอนะครับลงไปในถังฉีดแบบนี้แล้วเราก็สามารถเอาไปฉีดที่ใบของมะม่วงเราฉีดได้รอบๆเลยครับฉีดที่ใบนะครับช่วงนี้มะม่วงกำลังจะออกดอกฉีดไปก่อนเพื่อเร่งให้มันเปิดตาดอกอันนี้คือสิ่งสำคัญมังคุดก็ฉีด ไปที่ใบของมันให้ทั่วๆ พอใบของมันเนี่ยได้รับสารทรีโอมันก็จะสร้างประสิทธิภาพในการดูดซึมในเรื่องของรากจะเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นดินที่มันมีปุ๋ยอยู่จะถูกดูดซึมมาบำรุงต้นมันนะครับ ต้นทุเรียนก็ฉีดไปที่ใบของต้นทุเรียน เพื่อให้ใบมันสังเคราะห์แสงแล้วก็สามารถที่จะดูดซึมสารเพิ่มประสิทธิภาพทรีโอเข้าไปได้มายงชิดนะครับ ช่วงนี้กำลังจะเริ่มแตกตาดอก เราฉีดไว้ก่อน คือเวลาเราฉีด 10 ดาวทรีโอเราก็ไปฉีดที่ใบ จะเป็นต้นข้าวก็ดี มันสำปะหลังก็ดี พืชผลก็ดีนะครับ อย่างอันเนี้ยมายงชิดไปฉีดที่ใบของมัน เพื่อให้ใบมันเกิดการสังเคราะห์แสงแล้วก็ดูดซึมเข้าไป เพื่อไปเร่งให้รากเนี่ยหาอาหารได้มากขึ้นนะครับสำหรับ 10 ดาวทรีโอตัวนี้นะครับ จะบรรจุ 1 ซอง น้ำหนัก 50 กรัมน้ำหนัก 50 กรัมเนี่ยเราไปผสมน้ำได้ 400 ถึง 600 ลิตรทีเดียว ใช้ได้ตั้งแต่ 12 ถึง 20 ไร่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้มีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าหากเราใช้เป้ขนาดตั้ง 25 ลิตร เราก็ใช้ครึ่งช้อนชาก็พอสำหรับที่จะฉีดพ่นไปที่ใบของต้นพืชต้นข้าวของเรานะครับ พี่น้องได้ฟังนะครับ ผมรีวิว 10 ดาวทรีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน 10 ดาวทรีโอตอนนี้นะครับสำหรับ FC ของผมเนี่ยครับ 10 ดาวทรีโอซองนี้น้ำหนัก 50 กรัม ราคา 590 ครับพี่น้อง โอ้โห แต่พี่น้องที่เป็น FC ของผมรับไปเลย 1 ซองลดเหลือ 450 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งของถึงบ้านเก็บเงินปลายทางไม่มีค่าส่งสำหรับ FC propipat ของผมนะครับ สั่งได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่จะสั่งสามารถโทรสั่งที่เบอร์ 081-613-7732 เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ สั่งมาได้เลยครับ เราบริการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วนให้กับพี่น้องได้เอาไปใช้กันนะครับ เพื่อนๆได้ชมคลิปในการรีวิวผลิตภัณฑ์ทรีโอสารเพิ่มประสิทธิภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรได้ชมกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube propipat ของผมนะครับ เพื่อชมคลิปดีๆในการรีวิวสินค้าของ 10 ดาวต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ